เรียบร้อย เรียบร้อยนะจ๊ะ เรียบร้อยจ้ะ เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ โอ้โห ก้านคอฝรั่งเต็มๆแบบนี้ไม่มีเหลือจ้ะ บ้าไปแล้วผู้ชาย สวัสดีครับพี่น้อง พูดนะเสียงฟ้าฮ้อง ผมก็เงือดคือกันล่ะ บ่ตกบ้านผมจักเที่ยไปตกทางอื่นหมด มาพี่น้องครับดักหนูคือเก่าละเฮา หน้าฝนปานใดก็ได้ มึงครับผม พูดนะ อยู่ใกล้ตอเนี่ย พูดนะ โอ้ย เชียง ข้างฟ้าถูบครับผม ใส่เพิ่มอีก ฟ้าถูบเขาก็ใส่ พอดีมีคนสั่งหนู มาใส่เพิ่นครับ ของเก่าก็ขาย ไปเนี่ย เจ้าสั่งหลายครับหลายโล ใส่ยากเลย ปลาถูบแล้วก็ ไม้ กัดกินต้นค่อยน้ำ โอ้ย มึงอยากได้จักหน่อยเด้อครับ ได้กลม พี่น้อง แล้วที่ใส่นี่อีก อัดหูมันเลยนี่ โอ้ย วางกลับยาก ค่อยควัดใหม่ๆเลยครับ กลับหลังดี ดีตัวเร็วมาใส่ มันจะดีดมือเจ้าของครับหลังนี่ มันดีดเร็ว ไปพี่น้อง เนี่ยว่ามันขวดหากินเต็มอยู่ นี่อีกบ่อแถวนี่ มาเจอทางยางงามเลยพี่น้อง นี่ยังแปลนเลยครับเดี๋ยวขอใส่ไปก่อน ใส่อัดปากหูเลย เสียงหมาก็เสียงหยังบ่นี่แล่นว่าหั่น เสียง ตัวอหยัง โคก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 มาว่าหั่น หลังนี้ห้อยเข่าอยู่กับบ่ทันดีด เดี๋ยวทะลุนมื้อเช้าใส่บักหลายเลยพี่น้อง พอดีไปใส่ อยู่ขอกเฟียงให้เพิ่นนำว่าหั่นสองหลัง เพิ่นบอกให้ไปใส่ออกให้ มื้อเช้าพาไปยามหลายหลังครับผมมื้อนี้ น่าสิ15 16หลังอยู่ติ เสียงก็จังอีเห็นแลน มันตื่นผมว่าหั่น อยู่นี่ล่ะ คือหมา <laughs> เฮ้ยพี่น้องเจอกันมื้อเช้าครับ สวีดัสสวัสดีครับสวัสดีตอนเช้าๆพี่น้อง ฝนตกด้วยครับเนี่ย เปียกเลยครับพี่น้อง สภาพ ตกบ่แห้งหรอก ตกข้าวเดียว ประมาณตี 2ตี 3นี่แหละมาครับผมมาเมือง สองหลัง ที่เขามาใส่ไว้ เอ้ยซื่อๆอยู่ ไอ้ยะ ไม่ขวดใหม่ๆไหมพี่น้อง บ่เข้า ปลาทูบครับผม หมายนี้ในตำนาน ว่าในบักยักษ์ไป ขวยไหมมันนะ ห้อยเขากินอยู่ในหมู่บ้านนี่หลังหนึ่ง กลับว่าดีด ฝ้าขึ้น วันนี้เป็นไง ไม่กลับว่าดีดครับผม เขากินอยู่พี่น้องหลังนี้โดน หลังนี้โดนสิจ๊ะหวานเขากินอยู่ นี่ โอ้โหเปียกมอนยอดพี่น้องครับ เต็มเต็มก้านคอแบบนี้ ไม่มีเหลือ ฮ่าฮ่ากู ปลาถูกเอา บ่พลาดดอกพี่น้อง ที่เด็ด ไอ้หางนี้กับบดีดห้อยเขากินเงื่อนครับ ทิ้งไว้นี่ละ <coughs> ไปลุยต่อครับ ลืมแนวใส่ ลืม แนวออกมาใส่ครับผม หนึ่งแต้ม สวยอยู่เด้อใส่นี่ ป่าเพกครับผมสามหลัง เรียบร้อย เรียบร้อยนะจ๊ะ เรียบร้อยจ้ะ เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะโอ้โห ก้านคอฝรั่งเต็มๆแบบนี้ไม่มีเหลือจ้ะ บ้าไปแล้วผู้ชายคนนี้ โอ้โห จัดไปเลยจ้ะสองแต้มสวยๆ ใส่ไว้อีกนะจ๊ะ อุ้ยใส่เดียวกันเลยพี่น้อง กูอีกแล้ว เมด เดี๋ยวไปฟังพุ่น <laughs> เอ้ยหนูมันคักได้พี่น้องงามนี่ เบิ่ง ใส่บักหลายครับเรื่องมันนี่กลับเฮาอ่ะ ยามกัน โดนเลยล่ะ ลุยต่อครับผม หลังนึงก็หนี หัวเข่าครับผมทางเรียนยางงามไหม ทางยางงามเลย เนี่ย ทางมันเรียนพี่น้อง บ่เข่าครับผม บ่ทันเข่า นี่อีกสองหลัง ป่ายูคา ในตำนานครับผมหนูหลายหลีป้านี่ เที่ยวว่าใส่นี่น่าจะเป็น20-30 คลิปแล้วเด้ได้หนูไปหลายเหรอ เพี่ยกวยมันนะพี่น้อง ฮึ โอ้ย บ่ดีดครับผม เพี่ยห้อยมันขวดอ่ะ โอ้ยห้อยกินจนว่ากลับบ่ดีด ห้อยเขากินจนว่ากลับบ่ดีดครับผม หนูขาตั้มอะอยู่นี่ เอาเดี๋ยวจังไรก็ต้องเสียเท่าละ ไปพี่น้องลุยต่อครับ นี่เพิ่นบอกให้มาดักออกให้พี่น้องครับมาใส่ไว้สองหลัง อยู่ ฝาเพิ่นนี่ โอ้ยบ่เข้าทำตัวนี้ ไม่ ขวัดหัว พี่น้อง เออ ดีด ว่าบ่ถือ มือไม่เบี่ยง ไว้ถือว่านอนนี่คือขวดหูซื่อๆเดี๋ยวค่อยมาใส่ไหม เออ เดี๋ยวต้องเสร็จละ หมายสุดท้ายครับ เมื่อวานถืออยู่หลังนั้น เอ๊ะวันนี้ว่า เข่าหลังนี่เลยครับ ห้อยมากินเข่าหลังนี่ พี่น้อง บ่เอาครับผม โอ้ยถมกับดักผมเลยเดี๋ยวนะ มาขวดไหม เมืองถมกับดักครับผม ปาโท กล้ามาล้อเล่นกับผู้ชายคนนี้ตี <laughs> ถมกับดัก เดี๋ยวกลับมาใส่อีกตัวนี้ใส่บังหัน นี่พอกินเหมือนแล้วครับ ใส่บักหลายเลยได้สองตัว เฮ้ยหมายนี่ไหมพี่น้องคักแท้ นูหลายแท้อยู่นี่ เพียบ ขุดไม้อีกเพียบ เอา สองตัวพอพุ่นนะ ขุดไม้อีกอะพี่น้องอันห้วย นี่บักใหญ่ได้อยู่นี่ สองแต้มครับผมพี่น้อง ใส่เดียวกันเลยหนู ตัวงามเลยล่ะรุ่นใหญ่เลยล่ะพี่น้องครับนี่ เป็นแผงเลยเด้เปียกๆจังหน่อยเพราะฝนตกครับผม น่าจะถือก้อนฝนตก มองนี้แล้วพี่น้องเสียดายเด้ ห้อยกวดถมกลับเต็มอยู่ เอา สองตัวพอเอามือละสอง มันจังไงได้ใส่โดนนะพี่น้องเนาะไงเดี๋ยวเมืองคลิปกันยาวๆจังใดก็ฝากพี่น้องกดติดตามกดไลค์ให้กำลังแรงใจในเด้อครับผม เดี๋ยว คลิปต่อไปลุยกันต่อไม้นี่แหละเดี๋ยวกลับมาใส่อีก ใส่มันอ้อมไปหมดละอยู่นี่ เหรียญนี่มันได้ทุกตัวแล้วพี่น้องครับเพิ่นบอกมา เจ้าของหน้ามังหันนี่แหละเจ้าหน้ามังหันนี่แหละเพิ่นบอกมา ไปครับผมเจอกันใหม่คลิปต่อไป สวยๆเลย สองแต้มวันนี้ แก้วมาตรฐาน โอ้โห ผมนุ่มสลวยสวยเก๋อยู่เห็นว่าก็ได้